อย่างที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้ว่า ความเกิดเป็นมนุษย์นั้นที่จะมาเกิดได้ ไม่ใช่มาด้วยความบังเอิญมาเกิด หรือ คิดจะมาเกิดเอา ไม่ใช่ เป็น ผลมาจากกรรมคือการกระทำบุญกุศลไว้ คือ ในอดีตชาติ ให้ทานไว้ รักษาศีล และภาวนาบ้าง หรือภาวนามาก จึงได้มาเกิดเป็นมนุษย์ ถ้าทำมาก ก็ได้ไปเกิดเป็นเทพยดา ทีนี้ถ้าพูดถึงมนุษย์ ทุกๆคนก็เห็นอยู่ แต่พอพูดถึงเทวดา หน้าเบ้ มองไม่เห็นเพราะไม่เห็น ก็ไม่เชื่อ คราวนี้เมื่อเราไม่เชื่อคำพระพุทธเจ้า แล้วเราเชื่อใคร ที่จะเป็นที่เชื่อได้ พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า กล่าวไว้ทุกอย่าง ถ้าเราไม่เชื่อ แต่มีผู้ถามหรือตัวเราเองก็เหมือนกันแหละเรานับถือพระพุทธศาสนา หรือมีผู้หนึ่งผู้ใดถาม ว่าถือศาสนาอะไร เราก็บอกว่าถือศาสนาพุทธ แต่ไม่เชื่อคำสั่งสอนพระพุทธเจ้า แล้ว เรานับถือศาสนาว่าอย่างไร นี่ ไม่มีศรัทธา แต่ถือนับถือตรงไหน เราคิดดู อันนี้พระพุทธเจ้าพระองค์ไม่ได้ปิดบังอำพราง วิชาที่จะพิสูจน์ ถึงสิ่งที่เห็นด้วยตาเนื้อไม่ได้ ก็มีอยู่ในพระธรรม ให้เรา ตั้งใจเข้าไปหา มีศรัทธาเข้าไปหา ไปฝึกไปหัด ไปปฏิบัติ ก็สามารถจะ มีญาณเกิดขึ้นได้เห็นได้ อย่างนรกสวรรค์ ตลอด จนถึงปรินิพพาน ก็พบได้ทั้งสิ้น สำหรับ ผู้ปฏิบัติ ที่ มีสัจจะมีความอดทน แล้ว มีศรัทธาแก่กล้ามีความเพียรยิ่ง ที่จะไม่พบนั้นไม่มี หากผู้แสดงธรรมอย่างนี้ ถ้าหากว่า สิ่งเหล่านั้นไม่มี ก็ไม่อยู่หรอก ในพระพุทธศาสนานี้ ออกไปนานแล้ว ก็เพราะรู้เห็นอยู่ว่ามี นรกสวรรค์ สัตว์นรกเปรต ยักษ์มาร เทพยดาทั้งหลายอินทร์พรหม ก็มีมันมีจริงๆทั้งสิ้น นี่ แต่เราทำอย่างไร จะพิสูจน์สิ่งเหล่านั้นได้ ก็ต้องเป็นผู้ปฏิบัติ ปฏิบัติธรรมเข้าไป แต่ที่นี้กิเลสของเรา มันหนาแน่น ความเพลิดเพลินในด้านวัตถุในโลก ยั่วยวนเรามากให้เพลิดเพลินไปในรูปในเสียง ในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะต่างๆจน ไม่มีโอกาส หรือไม่คิด ความเพลิดเพลินความสนุกความรื่นเริง มันปิดหูปิดตาปิดจิตของเรา ให้มืดมน เราจึงเข้าไปไม่ได้หรือไม่ ใส่ใจที่จะเข้าไปหาพระธรรม